ใจกลางป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ มีคชสีห์ผู้สง่างามนามว่า คชราช เขาคือผู้พิทักษ์ที่กล้าหาญของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่อังปวง ทำให้สัตว์ทั้งหลายได้อาศัยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ปลอดภัยจากภยันตรายใด ๆ เทวดาตนหนึ่ง เฝ้ามองลงมาจากสวรรค์ รู้สึกประทับใจในคุณธรรมของคชราชยิ่งนัก เพื่อทดสอบจิตใจของเขา เทวดาจึงแปลงกายลงมา พร้อมกับมอบหีบสมบัติที่เต็มไปด้วยแก้วแหวนเงินทองอันล้ำค่า สมบัติเหล่านี้เป็นของท่าน ผู้พิทักษ์ผู้สูงส่ง เทวดากล่าว ข่าวเรื่องสมบัติแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว สัตว์บางตัวเมื่อได้เห็นสมบัติก็เริ่มมีจิตใจว้าวุ่น อยากได้สมบัติมาครอบครอง พวกมันเริ่มทะเลาะเบาะแว้งกัน ความสงบสุขในป่าเริ่มถูกทำลายลงด้วยความอิจฉาริษยา และความอยากได้ใคร่มี คชราชเห็นความวุ่นวายเกิดขึ้นก็สังสิทธิ์ได้ ทั้งที่รู้ว่าสมบัติมีค่าขนาดไหน เขาก็นำสมบัติไปคืนแด่เทวดา ขอบคุณสำหรับของขวัญอันล้ำค่า เขากล่าวอย่างนอบน้อม แต่สมบัติที่แท้จริงของป่าแห่งนี้ คือความสงบสุขและความสามัคคีของพวกเรา เทวดาปิติยินดียิ่งนัก คชราช ท่านมีหัวใจที่ประเสริฐอย่างแท้จริง ว่าแล้วเทวดาก็ประสาทพรให้ผืนป่าแห่งนั้น งดงามและอุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา สัตว์ทุกตัวรู้สึกได้ถึงคลื่นแห่งความสงบ และความสุขที่แผ่ซ่านไปทั่ว เหล่าสัตว์ป่าได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าในวันนั้น ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากแก้วแหวนเงินทอง แต่มาจากจิตใจที่ปราศจากความโลภ และนับแต่นั้นมา พวกเขาก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขตลอดไป พร้อมจดจำเรื่องราวของคชราชผู้ไม่โลภไว้ในใจเสมอ เรื่องราวนี้ให้ข้อคิดเตือนใจว่า ใจไม่โลภย่อมมีความสุขแท้จริง